สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอันญ่าในช่อง BuckkyChannel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะอันญ่าจะมาในลุคที่ดูสุภาพเรียบร้อยเป็นทางการนิดนึงนะคะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะมาทำในสิ่งที่ทุกคนเรียกร้องกันมาเนิ่นนานมากนะคะนั่นก็คือการรีวิวชีวิตลูกเรือหรือการเป็นแอร์โฮสเตสนั่นเองค่ะ ที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ได้เริ่ม train เป็นลูกเรือจนตอนนี้ลาออกมาได้ประมาณ แปด เดือนแล้วนะคะก็ยังมีคน inbox เข้ามาใน ไอ จี แล้วก็ Facebook ของอันญ่าแล้วเข้ามาถามคำถามเกี่ยวกับการเป็นลูกเรือนะคะอันญ่าก็เลยตัดสินใจที่จะทำ YouTube เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ที่อันญ่าได้เจอมาให้กับคนที่มีความฝันเหมือนกับอันญ่านะคะสำหรับใครที่ยังมีความฝันนี้อยู่นะคะอันญ่าคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทองมากเลยนะคะในการพัฒนาตัวเองเพื่อไปล่าปีกนะคะหวังว่าคลิปที่อันญ่ากำลังจะทำตอนนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นลูกเรือเหมือนอันญ่านะคะก่อนอื่นนะคะเนี่ยจะทำการแบ่งคลิปนี้ออกมาเป็น สาม อี พี นะคะสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นการแนะนำตัวเองนะคะและก็เป็นหัวข้อการเตรียมตัวก่อนการสมัครแอร์นั่นเองค่ะ สำหรับ อี พี ที่สองนะคะก็จะเป็นประสบการณ์การไปสมัครลูกเรือนะคะแล้วก็ติดแล้วเนี่ยจะต้องไปทำอะไรต่อแล้วก็ช่วง train การเป็นลูกเรือนะคะสำหรับ อี พี ที่สามก็จะเป็นชีวิตของการเป็นลูกเรือนะคะตอนทำงานจนถึงตอนลาออกนั่นเองค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเริ่ม อี พี ที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะก่อนอื่นนะคะก็ขอแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการก่อนนะคะชื่ออันญ่านะคะตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะเป็นลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์ค่ะประสบการณ์ในการสมัครลูกเรือของอันญ่านะคะก็ไม่ได้มีเยอะมากเท่าไหร่ค่ะประมาณสามสนามนะคะแล้วก็เป็นสนามที่เป็นสายการบินในประเทศไทยเท่านั้นนะคะเพราะว่าอันญ่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีความชัดเจนตั้งแต่แรกว่าอันญ่าต้องการที่จะอยู่ในประเทศไทยเท่านั้นอันญ่าเลยไม่ได้ไปสมัครสายการบินต่างประเทศประสบการณ์ในการสมัครแอร์ครั้งแรกสุดของอันญ่าก็เป็นของสายการบินไทยไลออนแอร์นะคะทุกคนตอนนั้นอันญ่าติดตัวสำรองค่ะแต่ว่าไม่ได้ไปสอบว่ายน้ำค่ะเพราะว่าตอนนั้นอันญ่าเข้าโรงพยาบาลก็เลยตกรอบไปแบบเศร้าๆเลยค่ะสำหรับสนามที่สองนะคะก็เป็นของสายการบินไทย Smile Airways ค่ะซึ่งสายการบินนี้เนี่ยอันญ่าได้ติดตัวจริงแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานเป็นระยะเวลาสองปีแปดเดือนนะคะส่วนสนามสุดท้ายนะคะสนามที่สามก็เป็นของไทยไลออนแอร์เช่นกันค่ะรอบนี้เนี่ยติดตัวจริงนะคะแต่ก็ไม่ได้ไปสอบว่ายน้ำเช่นเคยค่ะเพราะว่าตอนที่เนี่ยเข้าไปสมัครเนี่ยเนี่ยสมัครใน base เชียงใหม่นะคะเพราะว่าอยากกลับมาอยู่บ้านเกิดค่ะแต่ว่าตอนนั้นที่ประกาศออกมาเนี่ยเนี่ยได้อยู่ base ดอนเมืองนะคะแล้วทางบริษัทเขาก็ได้ถามเราเข้ามาว่าถ้าตอนแรกคุณจะต้องอยู่ใน base กรุงเทพก่อนคุณจะโอเคไหม เราก็เลยถามเขากลับไปว่า แล้วคุณน่ะมี plan ที่จะเปิด base เชียงใหม่ในเร็ววันนี้ไหมคะ เขาก็บอกว่าเขาไม่สามารถตอบเราได้เลย เราก็เลยคิดว่าเออ งั้นก็ยังไม่ไปดีกว่า เพราะว่าตอนนั้นเราก็ยัง happy กับการทำงานที่เดิมอยู่ ถ้ามันไม่ได้ย้ายกลับมาที่บ้านเกิด เราก็คงยังไม่อยากออกไม่อยากไป train ใหม่ เราก็เลยสละสิทธิ์ไปนะคะ ตอนนี้เราก็ได้รู้จักกันประมาณนึงแล้วนะคะ ยังไงเราไปต่อกันที่หัวข้อที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ การเตรียมตัวก่อนการสมัครแอร์นั่นเองค่ะ พี่คะ หนูควรที่จะลงคอร์สติวแอร์ดีไหมคะ บอกตามตรงนะคะว่าคำถามนี้นะคะ เป็นคำถามที่ตอบยากมากๆเลย เพราะว่าคอร์สการเตรียมตัวแอร์เนี่ยเป็นคอร์สเรียนที่แบบว่าราคาค่อนข้างสูงนะคะ หลักหมื่นนะคะ ที่เนี่ยเจอมาถูกที่สุดก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน นะคะ ถ้าถามอัญญาว่าควรลงเรียนไหมตอบไม่ได้จริงๆอะค่ะทุกคนแต่จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ อัญญาลงเรียนค่ะ สาเหตุที่น่าตัดสินใจลงเรียนคอร์สนั้นนะคะ ก็เพราะว่าในคอร์สนั้นเนี่ยเขามีให้เราครบทุกอย่างเลยค่ะทุกคนตั้งแต่คอร์ส TOEIC นะคะ แล้วก็ติวตอบคำถาม แล้วก็มีสถานการณ์จำลองในการตอบคำถามในวันไปสมัครด้วยค่ะ มีการสอนแต่งหน้าทำผมในวันไปสมัครนะคะ แล้วก็ตัดชุดให้เราในการไปสมัครหนึ่งชุด พร้อมรองเท้าหนึ่งคู่และรูปถ่ายในการไปสมัครแอร์นะคะอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออมันคุ้มมันไปที่เดียวแล้วมันได้ทุกอย่างเราไม่ต้องไปหาที่อื่นเองอันนี้ก็เลยตัดสินใจที่ลงเรียนไปนะคะ ตอนนั้นเนี่ยไม่มีความมั่นใจใดๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการสมัครแอร์เหมือนทุกคนนั่นแหละค่ะ แล้วอันนี้ก็เลยคิดว่าไอ้คอร์สเรียนเนี้ยน่าจะเพิ่มความมั่นใจให้เนี่ยได้ ซึ่งมันก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะคะเนี่ยไม่เคยเสียใจเลยที่ไปลงเรียนคอร์สเหล่านั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็มาเป็นขั้นตอนที่ทุกคนกังวลมากนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนการสอบ TOEIC นั่นเองค่ะ วิธีการฝึก TOEIC ของอัญญาที่ได้ผลดีที่สุดสำหรับตัวอัญญาเองนะคะ ก็คือการซื้อคอร์สออนไลน์ค่ะ ตอนนั้นอัญญาได้ทำการซื้อคอร์สออนไลน์จากทางอินเทอร์เน็ตมานะคะ คอร์สออนไลน์นั้นนะดีมากๆสำหรับคนอ่อน grammar อย่างอัญญานะคะ เพราะว่าเขามี trick โดยเฉพาะในการไปสอบ TOEIC ให้เลยค่ะ ว่า trick วิธีการดูวิธีการจำในการสอบ TOEIC ซึ่งมันดีมากๆเลยนะคะ แล้วมันเหมาะกับการไปสอบ TOEIC มาก เพราะตอนที่เราไปสอบ TOEIC เนี่ยเรามีเวลาที่จำกัดแล้วเราต้องทำข้อสอบให้เร็ว การที่เรามานั่งแปลทุกอย่างนะคะ มันก็คงไม่มีเวลามากพอที่จะทำข้อสอบให้เสร็จนะคะ คอร์สออนไลน์นั้นได้ช่วยชีวิตคนอ่อน grammar อย่างอัญญามากๆเลยค่ะ ส่วน part ฟังนะคะเป็น part ที่อัญญาฝึกฝนด้วยตัวเองและได้คะแนนเยอะมากๆเลยนะคะ part นี้บอกเลยว่าอย่าประมาทเด็ดขาดนะคะ ต้องมีสติเยอะๆและฝึกฝนเยอะๆนะคะ วิธีการฝึกของอัญญานะคะ ก็เข้าไปในที่ YouTube เลยนะคะ แล้วพิมพ์ว่า TOEIC Listening Test สอง พันยี่สิบเอ็ด นะคะ จะมีข้อสอบให้เราได้ลองฝึกทำเยอะมากๆเลยค่ะอันญ่าก็ฝึกวันละ สองถึงสาม ข้อสอบเลยนะคะ จะบอกว่าวิธีนี้เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะ คะแนนของอันญ่าพุ่งมากๆเลย part นี้เนี่ยได้คะแนนเยอะมากค่ะ ขั้นตอนการเตรียมตัวขั้นต่อไปของอันญ่าก็คือการดูแลตัวเองค่ะทุกคน เพราะว่าการสมัครแอร์เนี่ยบอกเลยว่าคู่แข่งเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน บางสนามนะคะ คู่แข่งของเรามีถึง สามพัน ถึง สี่พัน คนเลยนะคะ แต่ว่ารับจริงๆอ่ะรับแค่ ยี่สิบ กว่าคนเท่านั้นเองค่ะ แล้วการสมัครรอบแรกเนี่ยที่เรียกว่า pre-screen บอกเลยว่าเป็นการสมัครที่เรียกว่าดูตัวของจริงค่ะ บางสนามเขาไม่ถามคำถามอะไรเราเลยนะคะ แค่เข้าไปแล้วก็ให้แนะนำตัวเองแล้วก็เดินโชว์ตัวให้ดูค่ะ ใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีหรือบางครั้งไม่กี่วิเท่านั้นค่ะ ซึ่งจะทำยังไงให้กรรมการจำเราได้ภายในไม่กี่วินี่มันยากมากเหมือนกันนะคะ การดูแลตัวเองจึงสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองที่ผิวหน้าสีผมหรือหุ่นนะคะ ก็มาพูดถึงเรื่องสีผมค่ะทุกคน เป็นเรื่องที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเหมือนกันว่าการไปสมัครแอร์เนี่ยต้องย้อมผมสีดำสนิทไหม บอกเลยค่ะว่าไม่จำเป็นค่ะ แค่สีผมที่สุภาพเรียบร้อยก็เพียงพอแล้วค่ะ สีน้ำตาลก็ทำได้นะคะ สีผมประมาณเนี้ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสีที่สุภาพนะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็อย่าลืมดูแลตัวเองเรื่องเล็บมือด้วยนะคะ วันที่ไปสมัครเนี่ยอย่าลืมตัดเล็บให้สะอาด หนังกำพร้าอะไรก็ตัดออกให้หมดให้มันดูสะอาดสะอ้านทาสีที่สะอาดไปนะคะ อย่างสีขาวนี่เนี่ยก็ไม่ได้แนะนำให้ทาเข้าไปนะคะ อันญ่าแนะนำเป็นสีนูดนะคะ สีที่ดูสุภาพนะคะสำหรับขั้นตอนการเตรียมตัวก่อนการไปสมัครแอร์นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดถึงตัดสินใจลงคอร์สเรียนแอร์นะคะ แล้วก็การสอบ TOEIC การดูแลตัวเองไปแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะมาพูดถึงขั้นตอนการเตรียมตัวอีกอันนึงนะคะ นั่นก็คือการฝึกการตอบคำถามนั่นเองค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เสียงของอันญ่าก็ค่อนข้างที่จะแหบนะคะ เพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกกันว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปที่แบบพูดล้วนๆเลย แล้วเราก็ไม่ถนัดก็เสียงแหบนิดนึงนะคะ ก็วิธีการฝึกของอันญ่านะคะ part ที่อันญ่าฝึกตอบคำถามเนี่ย อันญ่าก็ใช้วิธีการที่ว่าเอากระดาษออกมานะคะ แล้วก็นั่ง list คำถามออกมาเป็นร้อยๆคำถามเลยค่ะ คำถามที่อันญ่าเอามาเนี่ยอันญ่าก็ได้มาจากการที่อันญ่าไปติวแอร์ แล้วก็ได้มาจากการดู YouTube แล้วก็หามาจาก Google บางคำถามเนี่ยก็มโนขึ้นมาเองค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการฝึกถามตัวเองทุกวันวันละ สองถึงสาม รอบ บางวันก็ฝึกถามตอบตัวเองทั้งวันไปเลยค่ะ เพราะว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ทำให้เราไม่ตื่นสนามที่สุดแล้ว แล้วมันก็ทำให้เราไม่กลัวว่าเราจะต้องเจอคำถามอะไร เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเตรียมคำถามขึ้นมาเยอะมาก ถึงเราจะไม่ได้คำถามที่ตรงตามที่เราเตรียมมานะคะ แต่ว่ามันสามารถเอาไป adapt ใช้กับได้หลายๆคำถามเลยค่ะเข้าไปลงมือทำค่ะ ทุกสนามคือประสบการณ์ที่จะสอนให้เราดีขึ้นค่ะ ไม่ต้องกลัวสนามนะคะ ลุยสมัครเลยค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่อันญ่าอยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ก็คือการเปลี่ยน mindset ของตัวเองนั่นเองค่ะ ตอนนั้นนะคะอันญ่าไปด้วย mindset ที่แบบว่า ฉันจะทำยังไงให้ได้เป็นแอร์ จะต้องทำยังไงเหรอ ฉันจะทำให้ได้ ถ้าคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้ เราจะทำให้ได้ ฝันแล้วต้องทำให้ได้ อย่างเงี้ย อันญ่าไปด้วย mindset แบบนี้ ซึ่งอันญ่าก็อยากให้ทุกคนนะคะ ที่มีความฝันที่อยากจะเป็นแอร์คิดแบบนี้เหมือนกันค่ะ มันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของพวกเราหรอก ถ้าเราเตรียมตัวมามากพอนะคะ ยังไงวันหนึ่งเราก็จะทำตามความฝันที่เราฝันไว้ได้แน่นอนค่ะ หนูไม่สวย หนูจะเป็นแอร์ได้ไหม หนูสูงไม่พอ หนูจะเป็นแอร์ได้ไหม หนูขี้อาย หนูจะเป็นแอร์ได้ไหม คืออันญ่าเจอคำถามเหล่านี้เยอะมากๆเลย อันญ่าถึงบอกว่าการเปลี่ยน mindset อะถึงสำคัญมากๆเลยนะคะ การเป็นแอร์เขาไม่ได้ดูแค่ว่าสวยหรือไม่สวย เขาดูหลายๆอย่างค่ะ เขาดูทั้ง mindset เขาดูทั้งค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ขอพูดเลยละกัน คือหลายๆคนนะคะที่ไปสมัครแอร์แล้วไม่ดูค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ คือเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยค่ะทุกคน คือสายการบินเขาค่อนข้างที่จะเคร่งเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก เพราะเขาต้องการคนที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นไปทำงานบนเครื่องบินนะคะ เพราะว่าการไปทำงานบนเครื่องบินเนี่ยเป็นการทำงานบนที่สูง ซึ่งมันใช้ร่างกายและสุขภาพเยอะมากๆเลย เขาจึง concern เรื่องนี้มากๆ คือเนี่ยเห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนนะคะ ที่ตกรอบ pre-screen เพราะว่าน้ำหนักกับส่วนสูงอะไม่ตรงเกณฑ์ โอเคค่ะสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนะคะเนี่ยก็ได้พูดไปค่อนข้างที่จะครบแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นการแนะนำตัวเอง หรือขั้นตอนการเตรียมตัวก่อนการไปสมัครแอร์นะคะสำหรับใครที่อันญ่าไม่ได้พูดถึงสิ่งที่ตัวเองอยากรู้ไปนะคะ หรือว่ามีคำถามที่ยังอยากจะสอบถามอันญ่าเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามอันญ่าได้ใน ไอ จี นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ Facebook นะคะ สองช่องทางนี้สามารถพิมพ์คำถามเข้ามาถามอันญ่าได้เลยนะคะ อันญ่ายินดีที่จะตอบ หรือใครที่อยากให้อันญ่าพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับการรีวิวชีวิตการเป็นลูกเรือก็สามารถไปทิ้งคำถามไว้ได้ใน ไอ จี แล้วก็ Facebook ของอันญ่าเลยนะคะ ก็ยังไงเนี่ยก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ที่ อี พี ที่สองเนาะยังไม่จบนะคะสำหรับคลิปการรีวิวชีวิตลูกเรือนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันยากมากแล้วมันก็ท้าทายยากมากมันออกจาก comfort zone ของตัวเองมากนะคะ ด้วยความที่ทุกคนบอกว่าเนี่ยเป็นคนที่พูดช้าแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องเนี่ยการที่ออกมาพูดอะไรเยอะๆแบบเนี้ยมันยากมากๆเลยตอนนี้ก็คือเสียงแหบแล้วก็เจ็บคอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เนี่ยด้วยนะคะ จะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยสำหรับคลิปที่ท้าทายตัวเองแบบนี้ยังไงก็ไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ อี พี ที่สองนะคะบ๊ายบาย